สวัสดีครับ วันนี้ขอให้กำลังใจทุกท่าน ในตอนที่ชื่อว่าคิดมากครับ เมื่อถึงเทศกาลคริสต์มาสนะครับ หลายท่านหลายคนก็มักจะบอกกันว่า ขอให้สุขสันต์วันคริสต์มาส และอย่าคิดมาก คริสต์มาสอย่าคิดมาก ว่าแต่ว่า ความเป็นผู้คิดมาก ดีหรือไม่ดีครับ เพราะว่าบางคนบอกว่า คิดน้อยไปก็ไม่ดีนะ คิดมากไปก็ไม่ดี คิดน้อยหมายความว่า ทำอะไรพูดอะไรไม่ได้คิด ผล คิดถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น ไม่ได้นึกถึงโทษที่มันจะเกิดขึ้น ก็พาให้ทำการใดๆโดยที่ไม่ทันได้คิด หรือคิดไม่ถึง คาดไม่ถึง ทำให้การกระทำนั้นมีความผิดพลาดบกพร่อง แต่ถ้าคิดมากเกินไป ซึ่งก็น่าจะหมายถึงความวิตกกังวล กลัวจนเกินเหตุว่าถ้าหากว่ามีเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้น เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นแล้วจะเป็นยังไงต่อไป ซึ่งถ้าหากว่าอยู่ในระดับที่พอเหมาะพอดีก็เป็นการ ป้องกันหรือไม่ประมาท แต่ถ้าคิดมากเกินไปจนกระทั่งว่า ไม่เป็นอันทำอะไรเลย คิดกังวลไปเสียทุกอย่าง จะทำมาค้าขายก็กลัวว่า ขาดทุนแล้วก็ คงจะเป็นหนี้เป็นสิน ทั้งที่ยังไม่ได้ลงมือปฏิบัติ ยังไม่ได้ เริ่มค้าเริ่มขายเลยแม้แต่นิดเดียว หรือเรียนหนังสือก็เกรงว่า เรียนไปแล้วจะสอบตก สอบตกแล้วสู้เขาไม่ได้ ทำให้อับอายขายหน้า สุดท้ายก็ไม่เรียน อย่างนี้ก็ถือว่าคิดมากเกินไป คิด พอดิบพอดีพอเหมาะพอสมก็ต้องอาศัยหลักของเหตุผล เช่นหลัก อริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นะครับ เอาผลขึ้นมาก่อนว่าความทุกข์นี้เป็นผลมาจากอะไร อะไรคือสาเหตุแห่งความทุกข์ นิโรธ ความดับทุกข์ มีสาเหตุมาจากอะไรก็ไปดูที่มรรคคือต้นทาง ดังนั้นชีวิตของคนเราเนี่ยนะครับ ก็อาศัยเรื่องของเหตุผล ทำให้เรานั้นมีพัฒนาการเหนือกว่าสัตว์ทั้งหลายก็ตรงที่ว่าคิดอย่างมีเหตุมีผลนั่นเอง ดังนั้นเมื่อถึงเทศกาลคริสต์มาสที่บอกว่าอย่าคิดมาก ก็คิดแต่พอเหมาะพอดีคิดด้วยเหตุด้วยผล ความคิดย่อมนำพาให้โลกของเราก้าวเดินต่อไป ถ้าหากว่าคิดแต่พอดิบพอดีพอเหมาะพอสม อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ที่ นำพาความคิดไปสู่ชีวิตที่ดีงามได้ครับ